สวัสดีตอนเช้าๆ ณ วัดบ้านกวนบุ่นนะครับ ตอนนี้เราจะพามาดูงานสร้างกุฏิพระอาจารย์หลังใหม่นะครับ ไปถึงไหนแล้วนะครับ พอดีก็พระอาจารย์ก็ไม่อยู่ สงสัยจะมีกิจนิมนต์นะครับ จะมีแต่พวกตัวเล็กนี่แหละครับ อยู่ เดี๋ยวจะไปดูอัปเดตดูว่ากุฏิหลังใหม่พระอาจารย์ถึงไหนแล้วนะครับ อ๋อ นี่ครับ ก็ขุดหลุมตั้งเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสาจำนวน 9 ต้นนะครับ ต้นละ 3 เมตร ประมาณ 3 เมตรถึง 3 เมตร 50 6 เมตรถึง 7 เมตรนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ นี่ก็จะมีระเบียงออกมาหรือยังไงนะครับ เพื่อจะไม่ให้เป็นการคับแคบเหมือนกุฏิหลังเก่านะครับ กุฏิหลังเก่ารู้สึกว่าพระอาจารย์บอกว่ามันจะคับแคบเกินไป ก็เลยปรับเปลี่ยนออกมาให้มันกว้างขึ้นมาบ้าง จะได้มีที่ แต่ข้างในส่วนมากจะมีแต่ของสำคัญ ก็เลยต้องได้เก็บไว้ข้างในนะครับ <coughs> ส่วนไม้กุฏิเก่าก็ยังกองเพื่อไว้ใช้งานในการทำก่อสร้างนะครับ น่าจะประมาณ 6 คูณ 7 เมตรประมาณนี้นะครับ ประมาณด้วยสายตานะครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปดูเหล็กที่พี่อ๋อของท่านได้สั่งซื้อมานะครับ นี่เหล็กพร้อมนะครับ เหล็กเป็นเหล็กคาร์บอนไนท์นะครับ เหล็กคาร์บอนไนท์ 4 นิ้ว มี 4 นิ้ว น่าจะเป็นเสาบน แล้วก็นิ้วครึ่งคูณ 3 นิ้วคูณ 3 นิ้วคูณ 2 นี่น่าจะเป็นนิ้วเหล็กแป ใช้ทำแป เพื่อไว้รอรับยิงอลูซิงค์นะครับ ยิงแผ่นอลูซิงค์นะครับ เป็นเหล็กเต็มขนาด นิ้วครึ่งคูณ 3 แล้วก็นิ้วครึ่งคูณ 2 เสาจะเป็น 4 นิ้วคูณ 4 นิ้วนะครับ ส่วนเรื่องห้อง จะมีห้องน้ำในตัวหรือไม่นั้น ยังต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะหย่อนๆ ไปทางนู้น อาจารย์ก็ถนัดเดินมาเข้าห้องน้ำ ปกติก็เดินมาเข้าห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ ห่างจากกุฏิพระอาจารย์นี่ กุฏิพระอาจารย์เดินมาก็ประมาณ 30 เมตรนะครับนี่ มายังห้องน้ำเนี่ย ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ต่อไปอนาคตข้างหน้าไม่แน่อาจจะมีอยู่ในกุฏิด้วยหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ก็มาอัปเดตกุฏิหลังใหม่ของพระอาจารย์นะครับ ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็พร้อมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างเดี่ยวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ